สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยค่ะ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วค่ะได้เผยแพร่ออกไปนะคะ พี่ได้รับการติดต่อจากหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเคยเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกันกับพี่ค่ะ เธอได้เล่าถึงเรื่องราวความรักสุดรันทดของเธอ โดยเธออนุญาตให้นำเรื่องราวมาถ่ายทอด เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ แล้วก็เตือนสติน้องๆทั้งหญิงชายนะคะ ได้ตั้งสติเมื่อคิดจะมีความรักค่ะ เพียงแต่เธอขอให้ใช้นามสมมุตินะคะ พี่ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับเธอผู้นี้มาณโอกาสนี้ค่ะ ผู้เล่าขอใช้นามสมมุติตัวเองว่าแก้วค่ะ แก้วเล่าว่าช่วงเรียนมหาวิทยาลัย เธอได้คบหากับเพื่อนชายคนหนึ่ง ชื่อว่าชาติค่ะ โดยชาติและแก้วเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนในสมัยเรียนมัธยมปลายด้วยกันมา แต่เพิ่งจะมาคบหากันเป็นแฟนกันตอนเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ ชาติเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ส่วนแก้วเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ ทั้งคู่คบหากันจนเรียนจบมหาวิทยาลัย ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน ระยะเวลาเพียง 5 ปีนะคะ ทั้งคู่ก็สามารถเก็บเงินเก็บทองนะคะ ร่วมกันสร้างเรือนหอที่สวยหรูค่ะ ก่อนจะตัดสินใจมั่นกันในเวลาต่อมา และเรื่องราวทุกอย่างที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จนทำให้ชีวิตดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่หวานสดใสนะคะ กลับกลายเป็นน้ำผึ้งที่สุดแสนจะขมขื่นค่ะ หลังจากมั่นได้ไม่นาน ชาติก็มาสารภาพกับเธอว่าเขามีความสัมพันธ์กับเด็กสาวธุรการในบริษัทของเขา จนตั้งครรภ์ เขาบอกว่ากับผู้หญิงคนอื่นๆ ผมก็แค่เล่นๆคลายเหงา แต่คนนี้พ่อแม่เขาเอาเรื่อง ขู่ว่าจะดำเนินคดีกับผม เมื่อแก้วฟังจบ เธอทั้งโกรธ ทั้งผิดหวัง เธอไม่นึกว่าผู้ชายที่เธอทุ่มเทความรักให้เกือบ10 ปีจะหักหลังเธอด้วยการมีคนอื่นตลอดมา ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง ในที่สุด ชาติก็เปิดปากออกมาว่า เขามีใจให้กับเด็กสาวที่ตั้งครรภ์คนนี้ และอยากจะรับผิดชอบเด็กสาวคนนี้ค่ะ เธอเล่าว่าตอนเขาพูดจบ เธอร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง ขว้างปาข้าวของในเรือนหอจนพังยับเยินสุดท้าย ชาติก็เอ่ยออกมาว่า ขอโทษนะ เอาเป็นว่าเรายกบ้านหลังนี้ที่ผ่อนมาด้วยกันให้เธอเลยก็แล้วกัน จบกันด้วยดีนะ แล้วเขาก็จากแก้วไปค่ะ แก้วเล่าต่อว่า แก้วเลือกชาติเพราะแก้วรู้ว่าเขามาจากครอบครัวที่แตกแยก พ่อของเขาทิ้งแม่ไปอยู่กับเมียน้อย แก้วคิดว่าเขาจะไม่เป็นผู้ชายแบบพ่อของเขา แต่เปล่าเลย เขากลับเจ้าชู้หนักหนากว่าพ่อของเขามาก เขาคบซ้อนกับผู้หญิงมากมาย มากหน้าหลายตาโดยที่แก้วไม่เคยระแวง และไม่เคยระแคะระคายมาก่อนเลย พูดจบ แก้วก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง แก้วเล่าต่อว่า หลังจากคืนที่เลิกรากัน แก้วได้แต่ถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่า นี่เป็นความจริง หรือเธอกำลังฝันร้ายอยู่กันแน่ เธอหมดเรี่ยวหมดแรงจะทำอะไรต่ออะไร วันผ่านวันคืนผ่านคืนไป นานเท่าไหร่ไม่รู้ เธอรู้แต่ว่า ช่วงเวลาอันเลวร้ายนี้มันช่างผ่านไปช้าเหลือเกิน เธอไม่กินข้าวไม่ดื่มน้ำกี่วันกี่คืนก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือระโยงระยางเต็มไปหมด พยาบาลที่เป็นเพื่อนของเธอบอกว่า เธอทานยาเกินขนาด เธอพูดออกมาอย่างเลื่อนลอยว่า นี่ฉันตื่นจากฝันร้ายแล้วใช่ไหม แล้วเธอก็ร้องไห้โฮออกมา เพราะรู้แก่ใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เธอบอกว่าเธอจำไม่ได้เลย ว่าเธอทำอะไรลงไป จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า เธอกรอกอะไรลงไปในปากของตัวเอง แม้เธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่ข่าวร้ายของเธอก็ยังตามมาอีก คุณหมอเข้ามาตรวจดูอาการของเธอ และแจ้งว่า เธอแท้งลูก ตอนนั้น เหมือนหัวใจของเธอแตกออกค่ะ เพราะเธอไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองตั้งครรภ์ สุดท้าย เธอก็ได้แต่ขอโทษต่อชีวิตน้อยๆที่จากไป เธอบอกกับลูกว่า ดีแล้วที่ลูกจากไป ดีกว่าเกิดมาโดยมีพ่อสารเลวอย่างนี้ แม้เวลาผ่านมากว่า 20 ปี แก้วก็ยังคงเจ็บปวดกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น เธอจึงไม่คิดจะรักใครอีกเลย เธอบอกกับพี่ว่า เธอเข็ดค่ะ ระหว่างที่รับฟัง พี่ได้แต่ถอนใจ ไม่มีคำปลอบใจใดๆหลุดออกมา มีเพียงสายตาที่ส่งกำลังใจให้กับแก้ว และเข้าใจกับเส้นทางที่เธอเลือก เธอฝากถึงทุกคู่ที่มีความรัก ทุกเพศ ทุกวัยว่า เมื่อตัดสินใจรักใครแล้ว ขอให้ซื่อสัตย์ จริงใจต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ แต่ควรอยู่บนพื้นฐานของความมีศีลมีธรรมด้วย พี่เองก็ภูมิใจกับแก้วเจ้าของเรื่องค่ะ ที่ก้าวข้ามบาดแผลลึกในวัยสาวมาได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ หลังจากที่ เคยหนีปัญหาอย่างคนขาดสติมาก่อน พี่จึงขอย้ำว่า ก่อนคิดจะทำร้ายตนเองในทางใดทางหนึ่งนะคะ ขอให้ตั้งสติ ให้นึกถึงคนที่รักและปรารถนาดีต่อเราให้มากเข้าไว้ค่ะ ส่วนบุคคลที่ทำผิดบาปต่อเรา ผลกรรมก็จะตามให้เขาต้องชดใช้เอง และเมื่อถึงวันนั้นของเขานะคะ เขาจะนึกย้อนเสียใจต่อการกระทำที่มันก็สายเกินแก้แล้วอะค่ะสำหรับเขา ซึ่งเขาก็ต้อง รับการชดใช้นั้นอย่างสาสมนะคะ พี่ขอส่งท้าย EP นี้ด้วยโอวาทธรรมของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวรค่ะ ความว่า เราทุกคนต้องการเป็นสุข ต้องการพ้นทุกข์ แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อความสุข เพื่อความสิ้นทุกข์ แล้วผลจะเกิดได้อย่างไร ใจสำคัญที่สุด ความสุข ความทุกข์ของทุกคนเกิดจากใจ ใจดีทำให้เกิดสุข ใจไม่ดีทำให้เกิดทุกข์ ขอให้ส่วนที่ล่วงไปแล้ว ก็ปล่อยให้ล่วงไปเสียที จะดีหรือเสียก็ล่วงไปแล้ว ป่วยการเก็บมาคิดให้ทุกข์ ควรคิดปัจจุบันที่กำลังเผชิญต่อไป เพื่อทำให้เกิดผล ดีที่สุด ช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะ หากท่านผู้ฟังไม่ได้ไปไหนไกลๆนะคะ พี่ก็ขอเชิญชวนท่านไปเดินเล่นอุดหนุนสินค้าที่ร้านปันกัน ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ ซึ่งกระจายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ โดยทางมูลนิธิก็จะนำเงินรายได้จากการจำหน่ายสินค้าในร้านนะคะ ไปช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ทั้งยังนำไปดำเนินการโครงการต่างๆค่ะ เพื่อเด็กและเยาวชนนะคะ หรือท่านจะนำข้าวของไปบริจาคที่ร้านก็ได้เช่นกันนะคะ เข้ากับว่าท่านผู้ฟังก็ได้ทำบุญรับปีใหม่ไปในตัวเลยค่ะ ยังไงพี่ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้นะคะ และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ พี่และทีมงานนะคะขอกราบอำนวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ได้พบได้คบหากับกัลยาณมิตรนะคะ ส่งเสริมบุญทานบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2567 นะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ